สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มที่ สี่ จะมาอธิบายบริการแลบที่ หนึ่ง ครับ
ผมนายศิรวิทย์ จิตจักรครับ
ครับผมนายภูริชก้อนทองครับ
ผมนายลิขิตชัยติสุขครับ
ภาคพงษ์แสงอ่อนครับ
ผมนาย ผมนายธนวันรอบโลกครับ ผมนายธนกิจสุขพัฒนานิกูลครับ
ครับสำหรับแลบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการวางโค้งวงกลมด้วยกล้อง Theodolite นะครับหรือว่ากล้องวัดมุมครับ โดยข้อมูลที่กำหนดจากแลบนะครับก็จะมี deflection angle เท่ากับ หกสิบ องศานะครับ radius เท่ากับ ห้าสิบ เมตรครับแล้วก็ P I station นะครับเท่ากับ เก้าสิบห้า เมตรครับ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่ต้องคำนวณนะครับ ก็จะมีตัวแปร t นะครับ นั่นก็คือระยะเส้นตรงระหว่าง P I และ P C นะครับ ตัวแปร L นะครับ ความยาวส่วนโค้งระหว่าง P C และ P T ครับ ตัวแปร C นะครับ นั่นก็คือความยาวคอร์ดระหว่าง P C และ P T ครับ ต่อไปเป็นตัวแปร M ครับ ก็คือระยะ mid ordinate ครับ แล้วก็ตัวแปร E ครับ นั่นก็คือระยะ external distance นะครับ ซึ่งจากการคำนวณนะครับ เราก็จะได้ T เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดแปดหกแปด เมตรครับ L เท่ากับ ห้าสิบสองจุดสามหกศูนย์ เมตรครับ แล้วก็ C เท่ากับ ห้าสิบ เมตรครับ M เท่ากับ หกจุดหกเก้าเก้า เมตรครับ แล้วก็ E เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดสามห้า เมตรครับ มาหาระยะของสถานีอ้างอิง เราก็จะได้ดังรูปนี้เลยครับ ต่อมาเราก็จะมาคำนวณหาระยะหมุดของส่วนโค้งในแต่ละจุดครับ ซึ่งค่าที่เราต้องการก็คือค่าคอร์ดระหว่าง station นะครับ เพื่อใช้ในการดึงเทป แล้วก็มุมรองรับความยาวส่วนโค้งระหว่าง station นะครับ เพื่อที่จะวางหมุดในแต่ละจุดครับ ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ค่าดังตารางนี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของ part คำนวณนะครับ ต่อไปเราก็จะไปใน part ขั้นตอนการปฏิบัติในสนามจริงกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะสมมุติตำแหน่ง P I เพื่อวางหมุดโค้ง P C และ P T นะครับ โดยจะใช้เป็นระยะ T นั่นก็คือ ยี่สิบแปดจุดแปดหกแปด เมตรครับ จากนั้นเราก็จะไปตั้งกล้องที่ P C นะครับ แล้วก็เล็งแนว backsight ไปยัง P I นะครับ แล้วทำการเซตศูนย์องศาที่ตัวกล้องครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มหาระยะวางหมุดของ Station A ดังตารางที่เราคำนวณไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทำการเล็งแนว foresight ให้ทำมุมสะสม สอง องศา สิบสอง ลิปดา ห้าสิบห้า ฟิลิปดานะครับ แล้วก็ดึงเทปจากระยะ P C ไปที่ระยะ สามจุดแปดหกเจ็ด เมตรครับ ปักจุดให้ตรงกับจุดเล็งแนวนะครับ ก็จะได้เป็น Station A ครับ ต่อไปนะครับทำการเล็งแนว foresight ให้ทำมุมสะสม สิบ องศา เก้า ลิปดา แล้วก็ สี่สิบ ฟิลิปดานะครับ แล้วก็ดึงเทปจาก Station A นะครับ ให้มีระยะ เก้าจุดเก้าแปดสาม เมตรนะครับ ปักหมุดให้ตรงกับกล้องที่เล็งแนวไว้นะครับ นั่นก็คือจะได้เป็น Station B ครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหา Station C Station D Station E แล้วก็ Station P T นะครับ ซึ่งในส่วนของระยะดึงเทปและ มุมสะสมนะครับ เราก็จะใช้ค่าตามตารางได้เลยครับ เมื่อเสร็จสิ้นการวางโค้งครับ เราก็ทำการตรวจสอบได้โดยการเปรียบเทียบตำแหน่ง พี ที Station ที่ได้จากการวางโค้งและการสมมุติตำแหน่ง พี ไอ เพื่อวางหมุดโค้ง พี ซี และ พี ที และจากการวางโค้งจุด พี ที Station ในตอนสุดท้ายนะครับ โดยระยะห่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นค่า Error ที่ได้จากการทำแลบในครั้งนี้ครับ ซึ่งจากภาพมีระยะห่างค่อนข้างน้อยครับ มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริง นี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของแลบที่หนึ่งนะครับ การวางโค้งวงกลมด้วยกล้อง Theodolite นะครับ หรือว่ากล้องวัดมุมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ